สวัสดีครับ ในช่วงโควิดแพร่ระบาดทุกประเทศต่างก็เจอปัญหาเดียวกันก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย การเติบโตทางเศรษฐกิจต่างก็ติดลบ แต่พอทุกประเทศปรับตัวได้แล้ว การเติบโตก็กลับมาเป็นบวกอีกครั้ง แล้วก็ยังหาทางทำให้เดินหน้าเป็นบวกให้ได้มากที่สุด และในปีนี้เองรัฐบาลลาวก็ได้ตั้งเป้าที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ ให้อัตราการเติบโตไปอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะการทำงานมันจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่รัฐบาลลาวได้ตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้น เมื่อตั้งเป้าไว้แล้วที่ตามมาก็จะเป็นความพยายามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งไว้ โดยเพจลาวยูธเรดิโอได้รายงานว่า ปี สองพันยี่สิบสอง ลาวตั้งเป้าเศรษฐกิจเติบโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าส่งออกให้มากกว่านำเข้าบรรลุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันยี่สิบสอง ยังเป็นปีที่สปป.ลาวจะได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการพัฒนาประเทศมากพอสมควร แต่ยังไงก็ตาม รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายที่จะพยายามทำให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวในระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่มูลค่าการส่งออกสินค้าต้องให้มากกว่ามูลค่านำเข้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนการเก็บรายได้ต้องให้ได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม พันล้านกีบ ตามมติสภาแห่งชาติรับรอง ตัวเลขตั้งเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจนี้ได้กำหนดในทิศทางแผนการเคลื่อนไหวงานของรัฐบาลในปี สองพันยี่สิบสอง และเพื่อให้สามารถจัดตั้งปฏิบัติความคาดหมายให้บรรลุตามแผนการวางไว้ รัฐบาลจะเร่งปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ แผนงบประมาณแห่งรัฐ แผนเงินตรา และปฏิบัติวาระแห่งชาติ ว่าด้วยการแก้ไขความลำบากทางด้านเศรษฐกิจการเงิน ให้เปลี่ยนแปลงใหม่อย่างแข็งแรง และได้รับผลดีกว่าเดิม ปรับปรุงแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้แก่การลงทุนภายในและต่างประเทศให้มีประสิทธิผลสูงขึ้น ผลักดันและติดตามการจัดตั้งปฏิบัติบรรดาโครงการแร่ธาตุ รูปแบบที่ทดลอง ที่รัฐบาลได้อนุญาตแล้วนั้นให้มีความคืบหน้าตามสัญญาอย่างมีประสิทธิผล ครับ หลังจากข่าวนี้เราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของชาวลาวกันว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันยังไงบ้าง โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มากล่าวเอาไว้ว่า จะผลิตอะไรส่งออกบ้างล่ะ ความคิดเห็นต่อมาครับ มาพร้อมกับเงินเฟ้ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อมาครับ มีแต่คนจีนมาคุมเป็นหัวหน้าบริษัททุกประเภท ไม่ว่าการกสิกรรมปลูกฝังหรืออุตสาหกรรม คนลาวเป็นลูกจ้างแรงงานก็ทำงานหนักไม่สมกับค่าแรงเลย ของในตลาดก็แพงขึ้นเรื่อยๆ แรงงานลาวค่าจ้างถูกๆ ถ้าเทียบกับคนต่างประเทศ อันนี้ขอให้ภาครัฐปรับปรุงด้านนี้ด้วย แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ได้ยินข่าวแต่ละปีขาดดุลการค้ากับไทยตลอด ไม่มีเลยว่าเกินดุลการค้ากับไทย นำเข้ามากเกินไป ส่งออกไปไทยมีแค่บางส่วนที่เขาไม่ผลิต ปีนี้ควรจำกัดรายการที่นำเข้าได้ไหม เพื่อไม่ให้ขาดดุลการค้าอีก แล้วชาวลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงทัศนะมุมมองไว้ว่า ขอชื่นชม กล้าคิดกล้าทำดีแล้ว การลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่การไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละมันยิ่งเสี่ยง ความคิดเห็นต่อมาครับ ส่งออกมากกว่านำเข้า ว่างั้น ทุกวันนี้หอมกับพริกก็ยังนำเข้ามามาก เหมือนบ้านเราไม่มีดินปลูกนะ ฮ่าฮ่า ถามร้านไหนก็อ้างแต่ว่าเงินบาทขึ้น มุมมองของชาวลาวท่านต่อมาครับ ฝันตอนกลางวันอีกแล้ว ต่อมาครับ ทุกอย่างเอื้ออำนวยคิดว่าได้ตามเป้าแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ ขี้โม้มาอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ แต่คนลาวยังไม่มีงานทำ ต่อมาครับ จะทำยังไงถึงจะมีสินค้าส่งออกมากกว่าสินค้านำเข้า ความเห็นต่อมาครับ เขียนเอา แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้ามี เอส เอ็ม อี แล้วช่วยอะไรได้บ้างให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส พวกเขาต้องการให้พวกท่านช่วยเหลือ เขาได้แต่ฝันลมๆแล้งๆ นักวิชาการจากภายในและต่างประเทศจบมาทุ่มเทช่วยอะไรไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ สุดท้ายสรุปกองประชุม ขาดดุลงบประมาณทุกปี ความเห็นต่อมาครับ แก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ก่อน ขายยาทุกวันนี้เหมือนขายขนม แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ ใครจะรับผิดชอบ ประชาชนไม่อยากฟังคำแก้ตัว ความเห็นต่อมาครับ สร้างฝันเหมือนนักการเมืองประเทศเพื่อนบ้าน ปีหน้าจะมีเงิน ปีหน้าจะเจริญ ปีหน้าจะหลุดพ้นความจน สุดท้ายก็เหมือนเดิม ความเห็นต่อมาครับ ขนาดทำถนนยังเก็บกับประชาชน ได้เงินแล้วไม่เห็นหัว ไม่มีสักครั้งที่ว่ารัฐทำให้ฟรี ความเห็นต่อมาครับ ส่งเสริมการผลิตภายในก่อนไหมจึงค่อยพูด ถ้าพูดปากเปล่าๆอายเขา สินค้าที่เราผลิตได้มีอะไรบ้าง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนำเข้าจากไทย สินค้ากสิกรรมส่วนมากก็ของนักลงทุนต่างประเทศ ถ้าอยากได้ตามเป้าหมาย ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กและกลาง ให้เงินอุดหนุนสินค้าที่คนลาวผลิต ลดอากรเพิ่มภาษีนำเข้า ถ้าทำได้จริงนะ ความเห็นต่อมาครับ ขอให้ขึ้นค่าแรงหน่อย ประชาชนผู้ขายแรงงานจะตายแล้ว ความเห็นต่อมาครับ ทำให้เงินบาทลงหน่อย แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาที่จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ได้มากล่าวเอาไว้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งครับว่า ก่อนจะส่งออกมากกว่านำเข้า วัตถุดิบเพียงพอหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์แบรนด์ลาวที่มียอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านมีอะไรบ้าง โรงงานบริษัทที่รองรับพนักงานได้มากกว่า หนึ่งพัน คนมีกี่แห่ง ยกเว้นภาษีกี่บริษัทแล้วเพื่อส่งเสริมธุรกิจสร้างใหม่ มีโครงการไหนบ้างที่ลาวถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องแลกสัมปทาน สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี ร้อย ปี ค่าแรงขั้นต่ำต่อวัน หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบ สามารถทำได้แล้วไหม การส่งออกสินค้าจัดการเองได้ไหม แบบบริษัทตัวเอง เรือของตัวเอง เครื่องบินของตัวเองมีหรือยัง ครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดที่ได้นำมาให้ฟังในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ